บินพร้อม ปล่อยครับ หยุดเวลานะครับ1นาที20.08 วินาทีนะครับ
ครับ ส่งเครื่องบินพลังยางเล็กนะครับ จากโรงเรียนบ้านแม่ยางโพอำเภอล่องกวางจังหวัดแพร่นะครับ โดยมีนักบินที่1นะครับ
เด็กชายปัญญาเมืองแก้วครับ เด็กชายศรีนนท์สุนทราพันธ์เป็นผู้ช่วยนักบินครับ
ครูผู้ควบคุมทีมนะครับ นายบูชิตสอนอุ่นและนายสมภพถาแก้วนะครับ
นะครับสำหรับรายละเอียดของเครื่องบินนะครับ ความกว้างนะครับ 47 เซนติเมตรนะครับ ความยาวของลำตัว 56 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของปีกนะครับ 7 นิ้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ